ชุดรายผลิตอาหารสัตว์น้ำแบบ complete set เริ่มสตาร์ทตั้งแต่ นำวัตถุดิบเข้าเครื่องผสม นำวัตถุดิบจัดสูตรผสมทุกอย่างลงในเครื่องผสมตัวแรก โดยการผสมวัตถุดิบใช้เวลาประมาณ สามถึงห้า นาที หลังจากนั้นก็จะปล่อย ลงสกรู feed เข้าเครื่องบดตัวแรกเป็นเครื่องบดแบบสแตนเลสรุ่น สามร้อย กิโลกรัมต่อชั่วโมงผ่านตะแกรงรูหนึ่งมิล เครื่องบดตัวแรกนี้จะบดผ่านตะแกรงจะใส่ตะแกรงรู หนึ่งจุดห้า หรือ หนึ่ง มิลก็ได้อยู่ที่ว่าทาง ต้องการทางเราต้องการความละเอียดเท่าไหร่ โดยการบดวัตถุดิบจะมีสองตัว ตัวที่หนึ่งพอบดผ่านตัวที่หนึ่งเสร็จปุ๊บจะทำการดูดลำเลียงผ่านไซโคลน ตัวที่หนึ่งแล้วก็ปล่อยลงสกรู feed เพื่อลงตัวเครื่องบดตัวที่สองอีกรอบหนึ่ง ตัวที่สองก็จะบดผ่านตะแกรงรูหนึ่งมิลนะครับเป็นเครื่องบดแบบสแตนเลสเหมือนกันพอบดเสร็จปุ๊บก็จะลำเลียงโดยพัดลมดูดขึ้นไปบนถังไซโคลน แล้วก็จะปล่อยลงตัวเครื่องผสมสแตนเลส ตัวเครื่องผสมสแตนเลสตัวนี้จะทำหน้าที่ผสมพวก premix วิตามินแร่ธาตุน้ำมัน ที่จะผสมในสูตร อาหาร นะครับพอผสมเสร็จใช้เวลาประมาณ สามถึงห้า นาทีเหมือนกันก็จะลำเลียง ขึ้นไปเก็บที่ไซโลด้วยกระเพาะลำเลียง นะครับไปสต็อกที่ถังไซโลสแตนเลสถังไซโลนี้แล้วแต่ทางเราจะทำขนาดเท่าไหร่ว่าบรรจุสต็อกตันสองตันสามตันห้าตันหกตันสิบตันก็ได้นะฮะ พอสต็อกเสร็จปุ๊บก็จะผ่านตัวชุด feeder เพื่อจะปล่อยลง conditioner ตัวนี้ จะทำการคลุกเคล้าน้ำ ไอน้ำปรับน้ำด้วย แรงดันวัด การ flow น้ำของหลอดแก้วตัวนี้นะฮะ ตัว conditioner นี้ทำหน้าที่คลุกเคล้าน้ำกับไอน้ำให้เข้ากันให้มันร้อนอยู่ประมาณ หกสิบถึงแปดสิบ องศานะครับหลังจากนั้นก็ จะมาผ่านตัว extrude ทำการสร้างเม็ดให้อาหารพองลอยน้ำ ด้วยอุณหภูมิประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ องศานะครับพออัดเสร็จปุ๊บก็จะทำการลำเลียงดูดขึ้นไปผ่านท่อ พี วี ซี เพื่อไปยังท่ออบแห้งเขาเรียก dryer นะฮะ อบแห้งด้านบน ท่ออบแห้ง diameter เจ็ดสิบห้า ยาว เก้า เมตร ให้พลังงานความร้อนด้วยแก๊ส แอล พี จี หัว burner ใช้หัว burner เป่าเข้าไป direct โดยตรงนะฮะ โดยใช้เชื้อเพลิงเป็นแก๊ส แอล พี จี หลังจากอบเสร็จปุ๊บก็จะปล่อยลงมาตัวนี้จะพักสต็อกเพื่อชั่งน้ำหนักว่าจะสเปรย์น้ำมันต่อ batch กี่กิโล ห้าสิบโล หกสิบโล หนึ่งร้อยโลต่อครั้งคือพอได้น้ำหนักที่หนึ่งร้อยโลหรือห้าสิบโลที่เราตั้งก็จะปล่อยลงมาตัวนี้จะเป็นน้ำที่สเปรย์น้ำมัน คลุกเคล้าน้ำมัน ให้กับอาหารนะครับ ชุดนี้จะเป็นชุดสเปรย์น้ำมัน การสเปรย์น้ำมันจะผสมจะจะสเปรย์ต่อต่อ batch นะฮะที่ตั้งไว้แล้วก็พอครบ batch ก็จะปล่อยลงมาผ่านการลำเลียงขึ้นไปตัวนี้ โดย blower ดูดขึ้นไปข้างบน เพื่อปล่อยลง cooler cooler ตัวนี้ก็ทำหน้าที่ทำความเย็นดูดความร้อนออกจากเม็ดอาหาร เป็น cooler ขนาดลักษณะแบบสี่เหลี่ยม counter flow สี่เหลี่ยมเป็นสแตนเลสพอได้ระดับปุ๊บก็จะปล่อยลงมาผ่านตะแกรงคัดแยกฝุ่นกับเกล็ดเม็ดอาหารนะครับ อ่า แล้วก็ ร่อนเสร็จปุ๊บ ก็จะปล่อยขึ้นสายพานลำเลียงตัวนี้ขึ้นไปยัง ถังสต็อกเพื่อรอการทำการ packing นะครับ packing ก็น้ำหนักที่การชั่งก็ อยู่ที่ห้าโลสิบโลยี่สิบโลห้าสิบโลก็ได้แล้วแต่ความต้องการ นะครับพอทำการชั่งเสร็จปุ๊บก็จะมาผ่าน จากเย็บกระสอบสายพานลำเลียงจากเย็บกระสอบถือว่าจบขั้นตอนตอนนี้ อันนี้ลืมดูให้ดูตัวชุด boiler ชุดเครื่องกำเนิดไอน้ำถังน้ำ boiler เครื่องกำเนิดไอน้ำนะครับ boiler นี่ใช้สำหรับในการเข้าไปในการคลุกเคล้าวัตถุดิบในตัว conditioner นะครับ